สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ส่วนกัดไลฟ์สาระ
Enoshima Junko สาวน้อยผู้ยอมโลกด้วยความสิ้นหวัง จากอนิเมะเรื่อง Danganronpa ตัวการร้ายนะคะที่เกิดมาเพื่อมอบภัยพิบัติแห่งความสิ้นหวังให้กับโลกใบนี้ ความสุขของเธอก็คือการทำให้ทุกคนต้องทนทุกข์ทรมานและเจ็บปวด ด้วยบุคลิกที่สุดแสนจะบ้องแบ้ว แต่มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด นั่นจึงทำให้จุนโกะคือหนึ่งในตัวละครที่อันตรายสุดๆ มิหนำซ้ำเธอยังไม่รู้สึกสำนึกผิดกับการกระทำของเธออีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่มองโลกในด้านลบแบบสุดขั้ว แถมยังโหดร้ายสุดๆไปเลยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะปูมหลังของเธอที่ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่มีแม้แต่บ้านให้ซุกหัวนอน เธอจึงคิดอยู่เสมอว่าเธอไม่น่าจะเกิดมาเลย สำหรับอนิเมะเรื่อง Danganronpa ถือได้ว่าเป็นอนิเมะซีรีส์แนวสยองขวัญที่เต็มไปด้วยฉากการตายที่น่าเศร้ามากมาย ว่าด้วยเรื่องราวของนาเอกิ มาโคโตะ เด็กหนุ่มผู้ได้รับเชิญให้มาเข้าเรียนที่โรงเรียนคิโบกามิเนะ แต่ทันทีที่เขานะคะย่างก้าวเข้าสู่โรงเรียน เขาก็หมดสติไป และตื่นขึ้นมาพร้อมกับเพื่อนร่วมโรงเรียนอีก สิบสี่ คน ทุกคนต้องเผชิญชะตากรรมเช่นเดียวกัน นั่นก็คือถูกขังเอาไว้ในโรงเรียน และถูกบังคับให้ต้องฆ่ากันเอง ใครที่ชอบอนิเมะแนวจิตตกอยู่แล้วก็ลองหามารับชมกันดูนะคะ